มันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควาย เองได้แล้วสิลำเก่ง ไม่ต้องสนใจมาดันนิสัยข้าหรอกบางเย็น ข้ามันลูกทุ่งเองก็คงเห็น ข้าเป็นแค่หนุ่มชาวนา
ทุกคนตั้งแต่ลุงเฟียสมานอนห้องพ่อบ่อยๆใช่ปะคือเจ้าอ้วนลาฟนี่เป็นลูกของลุงเฟียสไปแล้วตอนนี้โดนลาฟตกไปเรียบร้อยคือพ่อไม่ต้องลุกมาเทอาหารให้แล้วอะแคตตี้บอสลุงเฟียสก็เทให้ตอนเช้าสบายเกินนี่คงคิดว่าลุงเฟียสเป็นพ่อมั้งเนี่ยไม่สนใจพ่อเลยแต่ก็ดีเหมือนกันทุกคนช่วงนี้พ่อจะได้นอนเต็มตื่นเต็มตื่นให้ลุงเฟียสดูไปเขาเทอาหารกันเสร็จแหมเขาก็ไปเล่นกันไปกอดกันพ่อยกให้เป็นลูกเลี้ยงของพ่อเฟียสนะอยากให้ลุงเฟียสมานอนห้องพ่อบ่อยๆพ่อจะได้ตื่นสายได้นี่ดูดิทุกคนหน้ามันไส้สุดๆเลยอะไม่รู้ว่าลุงเฟียสโดนรับตกหรือรับตกลุงเฟียสแล้วเนี่ยตอนเนี้ยแหมจะฟินอะไรขนาดนั้นโอลาฟ
ปะ